เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ มาทราบกันก่อนว่าเงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมจะไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินชราภาพแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ เพราะนั้นสามารถที่จะเช็คดูได้นะครับว่าคุณ เก็บเงินสะสมนะครับ หรือเก็บเงินสมทบมานะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยกี่ปีแล้วก็ลองเอาปีพศนะครับ สองห้าหกห้า นะครับ ลบ สองห้าสี่สอง ถ้าเกิดสะสมมาตลอดนะครับ หรือโทรสอบถามนะครับ สามารถสอบถามทาง Facebook Inbox ของทางสำนักงานประกันสังคม หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ หรือเข้าไปเช็คนะครับ เข้าไปเช็ค ได้ที่ ไลน์ แอด นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยจะมีโปรโมท ไลน์ แอด ให้ทางประกันสังคมนะครับ เอาละมา ทราบกันก่อนว่าเงินบำนาญชราภาพเนี่ยนะครับเกิดได้อย่างไร เงินบำนาญชราภาพเนี่ยจะเข้าสิทธินี้นะครับ ต้องจ่ายเงินสมทบ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ จึงจะได้เงินบำนาญชราภาพ ซึ่งจะได้ร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็ให้มีการปรับเพิ่มนะครับ อัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเอง นั่นคือยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับเงินบำนาญที่มากขึ้น นะครับ เป็นธรรมดา เอาละสูตรคำนวณนะครับ แน่นอนสูตรคำนวณจะแบ่งออกเป็นสองสูตรนะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ สูตรแรกในกรณีจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเป๊ะๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเท่ากับ สิบห้า ปีนะครับ ก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณฐานเงินสมทบนะครับ และหาร หนึ่งร้อย ก็เท่ากับเงินบำนาญแต่ถ้าเกิดจ่ายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน มันจะมีนะ มันจะมีวงเล็บนะครับ ที่ หนึ่งจุดห้า คูณจำนวนปีที่เกินมานะครับ ก็คือได้เปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นนั่นเอง นะครับ มา มาคำนวณกันเลยดีกว่าครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วิธีการคิดส่วนเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สองทำงานส่งประกันสังคมมาสามสิบปีจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนเกินจากหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนคิดดังนี้นะครับสามสิบลบสิบห้าเท่ากับสิบห้าปี สูตรคำนวณนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเท่ากับ ห้าพันเก้าสิบหก บาทเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่วนเกินจากหนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีนะครับ สูตรคำนวณนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ นะครับเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนเกินจากหนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปี ส่วนเกินเอ่อ เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกินนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้า เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็น สามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปีจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สิบห้า ปีเป๊ะเลยก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่ากับ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนะครับ อ่ะ เรามาดูภาพรวมของตารางนี้กันในกรณีส่งประกันสังคมนะครับจำนวนปีอื่นๆอีกนะครับในกรณีในอนาคตนะนะเพราะในณปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าคิดคำนวณนะครับตั้งแต่เริ่มสมทบมาจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ ยี่สิบสาม ปีนะครับ นะแต่ก็ในอนาคตมันก็มีโอกาสที่จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ First Jobber ที่เริ่มทำงานนะครับปีนี้เป็นต้นไปก็ ทำงานยาวเลยฮะ โดยมาดูกันตารางนี้นะครับส่งประกันสังคม สามสิบห้า ปีได้บำนาญ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่ง สามสิบสี่ ปีได้บำนาญ ห้าพันแปดร้อยสิบห้า บาทส่ง สามสิบสาม ปีได้ ห้าพันหกร้อยสามสิบห้า บาทส่ง สามสิบสอง ปีได้ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บาทส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาทส่ง สามสิบ ปีได้ ห้าพันเก้าสิบหก บาทส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้ สี่พันเก้าร้อยสิบหก บาทส่ง ยี่สิบแปด ปีได้ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาทส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบหก บาทส่ง ยี่สิบหก ปีได้ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาทส่ง ยี่สิบห้า ปีได้ สี่พันห หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้ สี่พันสิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้ สามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้ สามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ส่ง ยี่สิบ ปีได้ สามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ส่ง สิบเก้า ปีได้ สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท ส่ง สิบแปด ปีนะครับ ส่งประกันสังคมมา สิบแปด ปี ได้บำนาญนะครับ สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเจ็ด ปี ได้บำนาญ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาท ส่งบำนาญมา สิบหก ปีได้ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท แล้วก็ส่งบำนาญมา สิบห้า ปีได้ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ อ่า ก่อนจากกันนะครับ เช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม สแกนแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้หรือ แอท เอส เอส โอ ไทยนะครับ เพื่อเข้าไปเช็คเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตนประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาล แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะ ใครอยากรู้ว่าคุณได้รับเงิน คุณมีการเก็บสะสมยอดเงินสะสมของเงินสมทบชราภาพเท่าไหร่นะครับ ก็เข้าไปดูในนี้ได้เลยนะครับ คุณจะเห็นไหม เงินสมทบผู้ประกันตน การเบิกสิทธิประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูยอดเงินสมทบนะครับ ในแต่ละงวดนะครับ งวดปีนี้ปีนี้ปีนี้คุณจ่ายเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ ไปนับได้นะครับ คุณสามารถจะไปนับได้นะ ว่าคุณได้รับ ส่งประกันสังคมนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือยังนะครับ หรือเกินหรือยัง หรือส่งกี่เดือนแล้วนะครับ ก็ไปเช็คสิทธิ์ได้เลย ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อย และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคม คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดคุยนะครับ แล้วก็ตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนในทุกๆวันนะ